กลางหุบเขาทรานซิลเวเนีย มีปราสาทเก่าแก่ ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดผา ถูกห้อมล้อมด้วยหมอกหนาและเงามืดที่ไม่มีวันหายไป ผู้คนเล่ากันว่าที่นั่นเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนหัวลุก เขาว่ากันว่าเจ้าของปราสาทนี้ก็คือแดร็กคูล่า ชื่อที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในความจริงแล้ว ต้นกำเนิดของตำนานนี้มาจากชายที่มีตัวตนจริงๆ นั่นคือวลาด เตเปส เจ้าชายผู้โหดเหี้ยมแห่งศตวรรษที่ 15 เขาเป็นผู้นำทัพที่แข็งกร้าวและไม่เคยยอมถอย แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องจดจำคือวิธีการสังหารที่โหดร้ายทารุณที่สุด เขาจะจับศัตรูแล้วเสียบขึ้นบนหอก ตั้งเรียงรายไว้ให้ทุกคนได้เห็น ภาพนั้นเพียงพอที่จะทำให้กองทัพมหึมาเลือกจะถอยหนีแทนที่จะเผชิญหน้า แล้วข่าวลือก็ค่อยๆกระจายออกไปว่า ชายผู้นี้ไม่ได้แค่ฆ่า แต่ยังดื่มเลือดของเหยื่อด้วย คำเล่าขานเริ่มบิดเบี้ยว จนกลายเป็นเรื่องราวของแดร็กคูล่า บางตำนานบอกว่าเขาสามารถกลายร่างเป็นค้างคาว บินออกจากปราสาทยามค่ำคืน ออกล่าเหยื่อที่เผลอเดินผ่านความมืด จนกระทั่งหลายร้อยปีผ่านไป เรื่องเล่าเหล่านี้เดินทางไปถึงลอนดอน และตกอยู่ในมือของนักเขียนนามว่าแบรม สโตเกอร์ เขานำแรงบันดาลใจจากตำนานนี้มาเขียนเป็นนิยายที่ชื่อว่าแดร็กคูล่า ปีคศ 1897 หนังสือเล่มนั้นได้ถือกำเนิดขึ้น และมันก็เปลี่ยนตำนานเก่าแก่ ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองขวัญระดับโลก แดร็กคูล่าไม่ได้เป็นเพียงชื่อ แต่คือเงามืดที่แฝงตัวอยู่ในทุกค่ำคืน สัญลักษณ์ของความกลัวที่ไม่มีวันตาย และจนถึงวันนี้ ตำนานของเขาก็ยังคงถูกเล่าขาน ไม่ต่างจากเสียงกระซิบที่แว่วมาในความมืด